สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ผมก็ช่อง พี เอ็น พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมเอาวันนี้ก็มีพาบ้านครับผมมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคาสองร้อยบาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อสององค์ก็ลดเหลือสามร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พาบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอาสไลด์พีนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวมาเริ่มเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ นะครับผม รายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่รายการที่หนึ่งอ่าจะเป็นตอกชอชิงนะพี่นะน่าจะน่าจะเป็นเฉลิมพลนะเนี่ยเห็นไหมจะเห็นลางๆอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยครับด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เนี่ยจะเห็นลางๆอยู่นะพี่นะ นี่ ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์และโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สามร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่นี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หนึ่งครับผมนี่ นี่ครับสองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่สอง อ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อเกษมสกสนะพี่นะปีสองห้าสามเก้านี่เหรียญสกส นี่ เหรียญนี้รายการที่สองครับผม นะครับสองห้าสามเก้าครับผมนี่ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สอง ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สามครับผม นี่ตรงนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่นะ นี่ รายการที่สามครับผม กิ่งยังดังอยู่นะพี่นะ ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สาม ต่อไปเป็นรายการที่สี่ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักครับผมนี่ ปี เป็นปีหนึ่งสามครับผมนี่ นี่เป็นปีสองห้าหนึ่งสามแล้วพี่นะนี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สี่ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรรายการที่ห้าครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรครับผมนี่ รายการที่ห้านะพี่นะ ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ห้า ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรายการที่หกครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่หก ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอ่าวัดท้ายน้ำนะพี่นะนี่รายการที่เจ็ดนี่ จะเป็นนั่งช้างครับผมนี่ หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำครับผมนี่ครับ นั่งช้างนะพี่นะ องค์นี้รายการที่เจ็ดครับผม นี่ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผมรายการที่เจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่แปดองค์นี้จะเป็น พระปิดตาผมไม่ทราบที่นะพี่นะเนี่ย เนี่ย องค์เนี้ย รายการที่แปดนะพี่นะ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่แปด ต่อไปเป็นรายการที่เก้าอ่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมี วัดหนองจิกครับผมนี่หลวงพ่อบุญมีวัดหนองจิก นี่วัดหนองจิกนะพี่นะปีสองสามครับผม นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่เก้า ต่อไปเป็นรายการที่สิบเป็นพระกีบบัวหลวงปู่บุญครับผม นี่ พระกีบบัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่องค์นี้จะเป็นชำรุดเก่านะพี่นะนี่ นี่ แต่ด้านหลังนี้ยันชัดเจนครับผมนี่ นี่ ยันชัดเจนนะพี่นะนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบ ต่อไปเป็นปิดตารายการที่สิบเอ็ดครับผม นี่ นี่ครับนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นพระร่วงนั่งอากุคลองกระเทียมครับผมรายการที่สิบสอง พระร่วงนั่ง กุคลองกระเทียมครับผม สองร้อยบาทนะพี่นะมีกิ่งนะครับนี่กิ่งดังอยู่นะสองร้อยบาท ต่อไปเป็นพระท่ากระดานรายการที่สิบสามครับผม นี่จะเป็นเนื้อตะกั่วครับผม องค์นี้รายการที่สิบสามนะพี่นะ นี่ครับ สองร้อยบาทครับผม ต่อไปเป็นขุนแผนเคลือบรายการที่สิบสี่ตรงนี้จะโดนมาสองจุดนะพี่นะเนี่ย จะมีข้างบนนะ เนี่ย เนี่ย ข้างล่างก็เป็นแบบนี้นะ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยครับผมเผื่อพี่อ่าท่านใดชื่นชอบครับผม อ่าเนี่ย ตามสภาพแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยได้มา ตามสภาพแบบนี้เลยครับผมเนี่ยได้มาแบบนี้เลย เนี่ย สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบสี่ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าจะเป็นพระเนื้อผงของพ่อเกษมปีสองเจ็ดนะพร้อมกล้องเดิมๆเลยครับผมนี่พระผงเจ็ดร้อยปีลายเสือไทยนี่นี่ นี่พร้อมกล้องเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ ตรงนี้ รายการที่สิบห้าครับผม สองร้อยบาทนะพี่นะนี่ รายการที่สิบห้าครับผมนี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกจะเป็นพระสมเด็จครับผมนี่ พระสมเด็จ รายการที่สิบหกครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ด จะเป็นรูปหล่ออ่าสมเด็จพระเจ้าตากสินนะ นี่นี่ได้มาเก่าๆแบบนี้เลยนี่นี่ นี่ครับ มาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ รูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินครับผมนี่ รายการที่สิบเจ็ดครับผม นี่ครับนี่ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะพี่นะ นี่ต่อไปเป็นพระกิ่งรายการที่สิบแปด อ่าจะเป็นกิ่งหลวงปู่ศุข รายการที่สิบแปดครับผม เป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ กิ่งหลวงปู่ศุขครับผมนี่ นี่มีเลขโค้ดนะพี่นะ สามห้า เก้าห้าครับผมนี่ นี่กิ่งยังดังอยู่ครับผมสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบแปดต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเก้าครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่สิบเก้าต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อปานรายการที่ยี่สิบครับผม นี่ เหรียญหลวงพ่อปานรายการที่ยี่สิบครับพี่นะ นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับผม นี่ครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนี่ผม องค์นี้ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่นะเป็นเนื้อดินอะ เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้นะพี่นะ เนี่ยดู นะครับ เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงแบบนี้ผม ผมไม่มีข้อมูลเลยนะองค์นี้ต้องต้องต้องบอกกันตามตรงเลยนะพี่นะ เห็นเนื้อเนื้อหาถูกใจเฉยๆนะพี่นะเนี่ย เห็นมีขี้ยงขี้ยุงอะไรติดอยู่ด้วยนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยหิ้งมันบ้านเลยครับผมเนี่ยสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นเหรียญร้อยปีรายการที่ยี่สิบสามนะพี่นะจะเป็นเหรียญอนุสรณ์ร้อยปีสมเด็จพุทธจารย์โตครับผมปีหนึ่งห้า นี่รายการที่ ยี่สิบสามครับผม นี่ เหรียญร้อยปีนะพี่นะ นี่ นี่ครับ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะพี่นะนี่ ปีสองห้าหนึ่งห้าครับผมนี่ นี่นะพี่นะสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญรุ่นทุนเก้าหลวงปู่แหวนครับผม นี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะพี่นะ เป็นเหรียญรุ่นทุนเก้าหลวงปู่แหวนครับผม นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบห้าครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบห้าต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่ยี่สิบหกครับผม นะครับสองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นเหรียญจอบใยหลวงพ่อเงินรายการที่ยี่สิบเจ็ดครับผม สองห้าหนึ่งห้านะพี่นะนี่ นี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นครับผมนี่ อ่ารุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายครับผม นี่เหรียญนี้รายการที่ ยี่สิบแปดนะพี่นะ นี่สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบแปด ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดไทยน้ำหลังยันห้าครับผมนี่ สองร้อยบาทครับผมรายการที่ยี่สิบเก้า ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายครับผมรายการที่สามสิบแล้วนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับผม สองร้อยบาทครับผมรายการที่สามสิบนะพี่นะแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ